ลูกชายนี่ก็เขาเขาไปติดยาเสพติดเนาะแล้วก็ ตัวผอมดำ ไปหาหมอหมอก็บอกให้กินยาเอออะไรนะ กล่อมประสาทเพราะว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า
อืม ครับ
เราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ปรึกษาเพื่อน
ครับ
เขาบอกว่าให้กินเอเจลกับอูมิเลย
อืม
เราก็ให้กินซื้อให้แกกิน
ครับ
ก็กินเอเอโซ
เอ็กโซ อูมิ
อูมิแล้วก็
คลีน
กรีนค่ะ
กรีน
จากนั้นเขาหน้าตาเขาแบบเปลี่ยนเลยหน้าขาวแล้วก็แบบ เขาฉี่ใส่ไอ้โถน้ำไว้มันมีไอ้ตัวอะไรมันมันเป็นกากเต็มไปหมดมันมันมัน
ครับ ไม่สะอาดนะครับ
ไม่สะอาด
โอ้
เราก็เลยให้กินแล้วก็ฉี่ใส่โถไว้ เขากินเสร็จโอ้ก็น้ำฉี่เขาก็ใสขึ้นใสขึ้นจนแบบว่าสุขภาพเขาดี
ประมาณกี่เดือนอะครับ ถึงเขาหยุด หยุด
ประมาณ
ยาเสพติดได้อะ
ประมาณห้าหกเดือนค่ะ
อ๋อ คือกินเจลไปเรื่อย ๆ
ค่ะเขาค่อยดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้เขาก็ไปบวชแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาอยู่ข้างนอกเขาอาจจะไปหลงทางอีกจากที่เราเหมือนกับลูกเราจะเป็นบ้าแล้วอ่ะ
อื
คือไม่มีสติ
ม ครับ
จำใครไม่ค่อยได้เลย
เพ้อแล้วแบบ
เพ้อแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เออเราจะพยายามฟื้นฟูให้เขาอ่ะ สมองกลับมาแบบ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะแปดสิบก็ยังดี
อื
<laughs> อย่างอื่นไม่ให้กินนะให้กินเอเจลอย่างเดียว
ม อื
เพราะเราอย่างอื่นเราไม่เชื่อเนาะเราไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าเนี่ย
ม ครับ แปลว่านี่พิสูจน์มาทั้งตัวคุณแม่เอง คือพี่ผองเอง
ค่ะ
แล้วก็คุณลูกลูกชายนะ
ค่ะ
เคมีอะไรจะฝากกับคนที่เขาเพิ่งมารู้จัก แล้วก็เขาจะกำลังตัดสินใจจะกินอยู่เนี่ย
อ๋อก็คือถ้าลูกติดยาติดอะไรก็เสียสละซื้อให้ลูกกินก็จะได้คนที่แบบว่าลูกเรากลับมาเนาะ จะได้ไม่เสียอะไรแต่ เงินเนี่ยมันมันไม่สำคัญกับเราละ ค่ะเสียใจกับเรื่องลูกนี่แหละ
ครับ มาแล้ว
ตอนนี้ก็ไปบวชได้ประมาณจะเกือบเจ็บเจ็ดปีละ
ครับ
เราก็ดีใจ
อืม ก็ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้เขามีชีวิตที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะตั้งแต่นี้ไปก็อาจจะอธิษฐานอย่างนั้นแหละ
ครับ
ก็ขอให้เขาหายป่วย
ขอบคุณแม่ผ่องมากเลยครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะเอ่อถ้าไม่มีเอเจลกับ
ๆ เลยครับ
ตัวนี้นะคะ ก็อาจจะไม่มีอายุถึงตอนนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นป่วยหนักมาก ก็ตอนนี้ก็กินอันนี้มาเรื่อยๆตอนนี้ก็สุขภาพดี ขายของได้ ก็ไม่เสียดายเงินที่เสียไปค่ะถ้าไม่มีตัวนี้อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว อร่อยนะคะอร่อยมากค่ะ เชื่อมั่นจริงๆนะคะเพราะเรากินแล้วเราแบบตัวอื่นนี่สู้ไม่ได้ กินมาเยอะมากอะ ถ้าคนอยากมีสุขภาพดีก็กินอันเนี้ยไม่ต้องเสียดายเงิน ถ้าคนคนไม่ป่วยเนี่ยมันจะไม่รู้ว่ามันมีคุณค่าขนาดไหนอะ แต่เราป่วยเรารู้